Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric,
สวัสดี ค่ะกุหลาบบ้านกุลนะคะ
trying to stay calm and
เช้านี้จะพามาใส่ปุ๋ยนะคะ เอ้ยไม่ใช่ใส่ปุ๋ย ใส่ขี้วัวค่ะ เดือน2วันที่6นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ มาใส่ขี้วัวนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ หลายบ้านอาจจะเริ่มตัดแต่งกิ่งกันแล้ว กุหลาบช่วงหน้าหนาวก็ช่วงเดือนกุมภานี่แหละค่ะ แนะนำให้ตัดแต่งกิ่งให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะเริ่มใส่ขี้วัวกันแล้วนะคะ ขี้วัวนี่สำคัญมากค่ะ กุหลาบชอบนะคะ ขี้วัวเนี่ย ขุดหลุมไปบ้างแล้วนะคะ เนี่ยขุดหลุมประมาณเนี้ยนะคะ 1 2 3 4 ต้นหนึ่งก็จะขุดประมาณหลุมหนึ่งเนี่ยแหละค่ะเนี่ย หลุมหรือ2หลุม ตรงไหนมันว่างเราก็ขุดตรงนั้นนะคะ แล้วจะเอาขี้วัวลงไปค่ะ ตรงนี้ยังไม่ได้ขุดนะคะ นี่ค่ะ จะใส่แถวนี้ให้หมดเลยนะคะ ใส่ไปถึงนู่นละค่ะนะ ไปถึงต้นใหญ่นู้นนะคะ ขี้วัวก็เนี่ยแหละค่ะ ถุงนี้ไม่แพงนะคะ 300 กว่าเยนค่ะ ขี้วัวถุงนี้ ก็ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ 110 หรือ 20 บาทเนี่ยแหละค่ะ 40 ลิตรนะคะ อากาศหนาวนะคะ อยู่ที่ประมาณ 4-5 องศา หนาวเย็นค่ะ แล้วไม่มีแดดด้วยนะคะ วันนี้ ไม่มีแดด หนาว วันนี้จะใส่ขี้วัวให้หมดนะคะ ใส่ให้หมด อ่ะ ลืมบอกไป ตรงนู้นก็จะใส่นะคะ นู่นค่ะ วางไว้ละ ทีละถุงละถุงนะคะ ใส่ให้เสร็จเหมือนกัน ดินในถังนี้เราขุดขึ้นมานะคะ เราไม่ได้ทิ้งนะคะ ยังใช้ได้อยู่นะคะ เราเอาไปผสมขี้วัวใหม่ แล้วก็ผสมดินผสมปุ๋ยใหม่ มันก็ปลูกต้นไม้ดอกไม้ปลูกกุหลาบของเราได้อีกค่ะ ไม่เป็นไร ยังไม่ต้องทิ้งนะคะ อันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะคะวันนี้ ขี้วัวค่ะ ขี้วัว เดี๋ยวทำการขุดหลุมก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆว่าจะขุดยังไง นี่ค่ะ ว่างตรงไหนก็ขุดตรงนั้นค่ะ こんにちは。เปลือกไข่ก็มีนะคะ เปลือกไข่เอามา ใส่ไว้ในใต้ต้นกุหลาบ เนี่ยขุดประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้เยอะ ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ โอ้ย นะคะ ขุดประมาณนี้ แล้วเราก็ค่อยจะเอาขี้วัวลงไปนะคะ ขี้วัวค่ะ นี่ ใส่เยอะหน่อยไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เขาหมักมาแล้ว นี่ใส่ไป แต่ถ้าขี้วัวจากอะไรนะ จากคอกบ้านเราเลย ยังไม่ทำการหมัก นะคะ ก็ไม่แนะนำให้ใส่เยอะนะคะ มันจะเค็ม มันจะร้อน อันนี้เราใส่ไป มันดีค่ะ ดีสำหรับกุหลาบมากขี้วัว แล้วที่สำคัญมันจะทำให้ดินอุ่นด้วยนะคะ <coughs> เดี๋ยวเนี่ย อุ้ย ปลูกแปลว่าดินถมกะโหลกกุหลาบจนไม่เห็นหัวกะโหลกเลยค่ะเนี่ย เอาดินถมเยอะไปหน่อย นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ดินเยอะไปหน่อย นะคะ ก็ใส่ประมาณนี้ ดูต้นอื่นบ้างนะคะ ใส่ที่เราขุดไว้เนี่ยค่ะเนี่ย พวกนี้ก็ใส่ ลงไปเหมือนกันนะคะ เราไม่ได้ขุดอะไรใหญ่มากมายนะคะ หลุม ขุดเล็กๆน้อยๆแล้วก็ใส่ดินลงไปค่ะ โรยๆให้ มาการเร็ตมันได้กินบ้างก็ได้ค่ะ โรยๆไปแค่นี้เองนะคะ ง่ายค่ะง่ายไม่ยากเลย แนะนำให้เริ่มใส่ได้เลยนะคะช่วงนี้ นี่ค่ะ ขยับกล้องนิดนึงนะคะ นี่ค่ะสองถ้วยตักใหญ่ๆนี่แหละค่ะ ใส่ลงไป เดี๋ยวมันก็ดูดกินเองค่ะ ส่วนปุ๋ยก็จะใส่ช่วงประมาณสิ้นเดือนนี้แหละค่ะปุ๋ยนะคะ อันนี้ใส่ขี้วัวไปก่อน หนึ่งถ้วย สองถ้วยนะคะโอ้ย นี่ใส่สองถ้วย หนึ่ง ต้นใหญ่ก็ใส่เยอะหน่อยก็ได้ค่ะ สองค่ะหลุม สามค่ะ เดี๋ยวมันก็ ดึงกันเป็นกินเองมันละค่ะ ใส่ประมาณนี้นะคะขี้วัว อย่างอื่นก็ใส่ไปด้วยค่ะกินได้นะคะมากระหลอกมากระเล็ด อันนี้ดินนะคะ ดินที่เราขุดมาเมื่อกี้นะ เทคืนลงไปค่ะ ดินที่เราขุดเมื่อกี้ เสร็จไปนิดหน่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาต่อฝั่งนี้นะคะ เนี่ย ใส่ประมาณนี้ นี่ค่ะ ใส่ประมาณนี้โรยๆไป เนี่ยเราก็ต้องขุดนะคะ เนี่ย ต้องขุดเนี่ย ปลูกใหม่นะคะเนี่ย จริงๆแล้วดินก็ผสมขี้วัวไปแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ใส่อีก เนี่ยไม่ได้ขุด ลึกมากนะคะ ไม่ได้ขุดอะไรเยอะแยะ พอเอาขี้วัวลงได้ก็เอาแล้วค่ะ อันนี้ตอนเราปลูกเราก็ผสมขี้วัวไปแล้วนะคะ ดินอะ แค่นี้แล้วค่ะเนี่ย แค่นี้เองค่ะ เราก็พรวนๆดินมันหน่อยนะคะ เนี่ยเอาขี้วัวลงไป แค่นี้ค่ะ กุหลาบเลื้อยต้นใหญ่ต้นนี้ค่ะ นี่ ใส่ขี้วัวนะคะ วันนี้ จะทำการขุดดินถ้าทางจะขุดยากนะคะเนี่ย ตรงไหนมันว่างก็จะขุดตรงนั้นนะคะ แล้วใส่ขี้วัวนะคะ ตอนนี้ไม่หนาวแล้วนะคะ ออกมาตอนแรกๆหนาว ตอนนี้ไม่รู้สึกหนาวแล้วค่ะ ร้อนแล้วค่ะ โอ้โห ขุดไม่ออกเลยค่ะ รากเยอะมากเลย ขุดแถวนี้แล้วกัน ตายละ โดนรากแล้วมั้ง เราขุดแถวนี้ก็ได้ค่ะเนี่ย เพราะว่ารากกุหลาบเดี๋ยวมันก็ออกมาหากินเองได้แถวนี้นะคะ แค่นี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ มุมนี้ ใส่ขี้วัวไปแล้วค่ะ นี่ ใส่ขี้วัวไปแล้ว ใส่หมดแล้วนะคะโซนนี้ เรียบร้อยค่ะ ง่ายมาก แล้วเราไปโซนนู้นกันนะคะ ไปโซนนู้นกัน ตรงนี้ค่ะ จะใส่ตรงนี้ เดี๋ยวไปยกถังมาก่อนนะคะ